เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการสวมใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกวิธี และหลังจากสวมใส่แล้วเราจะทิ้งหรือเก็บอย่างไรให้ถูกต้อง ไปรับชมกันเลย
การใช้หน้ากากอนามัยที่ถูกวิธี หนึ่ง ล้างมือก่อนใส่หน้ากาก ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีก่อนใส่หน้ากากอนามัย สอง ตรวจสอบสภาพหน้ากาก ตรวจสอบว่าหน้ากากไม่มีรอยฉีกขาดหรือชำรุด สาม ใส่หน้ากากให้ถูกต้อง ด้านที่มีสีเข้มให้อยู่ด้านนอก ด้านที่มีลวดสำหรับดัดให้แนบกับจมูกให้อยู่ด้านบน คล้องสายรัดหรือเกี่ยวสายที่หู และดึงหน้ากากให้ครอบคลุมทั้งจมูกและปาก
สี่ ปรับหน้ากากอนามัยให้แนบสนิท กดลวดบริเวณจมูกให้แนบกับรูปจมูก และดึงหน้ากากลงมาปิดคาง ห้า หลีกเลี่ยงการสัมผัสหน้ากาก หากจำเป็นต้องปรับหน้ากาก ให้ล้างมือก่อนและหลังทุกครั้ง
การถอดและทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี หนึ่ง ล้างมือก่อนถอด ล้างมือให้สะอาดก่อนถอดหน้ากาก สอง ถอดโดยจับที่สายรัด ห้ามสัมผัสด้านหน้าของหน้ากาก เพราะอาจมีเชื้อโรคติดอยู่ สาม ทิ้งในถังขยะที่เหมาะสม หากเป็นหน้ากากใช้แล้ว เช่น หน้ากากอนามัยทั่วไป ให้พับครึ่งโดยให้ด้านที่สัมผัสใบหน้าอยู่ด้านใน ใส่ถุงพลาสติกหรือถุงขยะมัดปากถุงให้แน่นก่อนทิ้งลงถังขยะ สี่ ล้างมือหลังทิ้ง ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลทันทีหลังทิ้งหน้ากาก
ข้อควรปฏิบัติเพิ่มเติม ไม่ใช้หน้ากากอนามัยซ้ำ ทิ้งหน้ากากอนามัยในจุดที่มีถังขยะสำหรับของเสียติดเชื้อ หากมี หากใช้หน้ากากผ้าควรซักและตากแดดให้แห้งหลังจากการใช้งานทุกครั้ง การปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อโรค และป้องกันสุขภาพของตัวเองและผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ